สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแคน ณัฐภูมิครับ วันนี้เรามากับท่านป้าครับท่านป้าพามาหาหมอสิว หน้าของเรา และวันนี้ก็โดนหมอด่าไปจังๆครับ หมอด่าเรา
ป้าก็กลับมาด่าหมอ
หมอด่าว่าคุณขาดยานะคะ รักษามาตั้งแต่ปี62แทนที่จะหายแล้วตอนนี้ปี64คุณยังไม่หายเลย หมอว่าสิล่ะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้งงว่า คันรักษาคลินิกใดก็ต้องรักษา สาขานั้นบ่สิ งงมาก งงกับหมอ ทิติกร มันไม่ใช่ความผิดของเรา เขาพากันลงไม่ถูกกัน เขาบอกว่าเราขาดยา1 เดือนไม่จริง สิงหากันยาตุลาครบ ห่วยเศร้าลงหนา รอต่อไปครับเพราะท่านยังหอดคิวเลย ก็หาหมอเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เดินทางกินข้าวต่อคุณป้าหิวมากและคำแคนก็หิวมาก เมื่อกี้กับมัน ขากันกับหมอ ในความหิวแล้วหมอบอกว่าเขาหูครับ หมอบอกให้เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นตั้งแต่คุยยาใหม่ได้ศูนย์ครับ ได้สิรักษาบ่แล้วเป็นนาที ตอนนี้เราก็ตะเวนหาอะไรกินกัน
อุ๊ยโทษ นั่นไงเราจะกินที่นั่น ป้าไปกินซูชิ ข้างล่าง
ก็จะเดินดูเลยป้าว่ามีอะไรกิน ที่ที่เราจะกิน หาอะไรกินกัน
เดี๋ยวก็จะไปจอดที่เดิมอีก
รถก็เยอะเยอะ
จอดที่เดิม
อยากยืนตรงนั้น ตอนนี้ก็ถึง ร้านเรียบร้อยครับวันนี้เรากินอะไรครับป้า
กินพิซซ่า
พิซซ่าหนานุ่มและบางกรอบ
ของป้า ของป้าเป็นบางกอกชีส
แคนหนานุ่มอะไรก็ไม่รู้
ทะเล
ทะเล
ทะเลทุกชนิดอยู่ในของพิซซ่าแทน
ทะเลจิงกาเบล นะครับ ก็นั่งรอวนไปครับ
เร็วๆหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เพิ่งรับออเดอร์ไปเมื่อกี้
เขาเพิ่งรับออเดอร์ไปเมื่อกี้เราบอกว่าเร็วๆหน่อยครับพี่ตอนนี้คือหิวมาก
ต้องอย่างนี้ครับผมนอกจากจะฝากชาร์จครับผมถ้าว่าฝากชาร์จสามารถ
ตรงนี้ได้ไหมครับ
แค่นี้เลยเหรอเป็นมัน
ใช่ ถ้าไม่ตรงนี้ก็ได้ครับไม่ต้องรีบ
อนุญาตนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเข้าไหมครับ
โอ้กินข้าวคาบเดียว700 บาท
มันบอกว่านะคะ
ครับ อันนี้มาแล้ว
มันกลับมาเป็น AIS อีกเหมือนแบบว่าเราใช้ AIS ไปแล้วอะ เนี่ยอันเนี้ยเป็น True Money แล้วนะ
มาแล้วครับเมนู 2 เมนูแรก
มันให้แบบนี้ 65มันก็เป็นไก่เหมือนเดิม
อันนี้ก็ วุ่นวายกับการ
แล้วมันก็เหมือนบอกว่าเราอะใช้ AIS ไปแล้วอะไรแบบนี้
ทำคูปองอยู่ครับ คุณป้า และพี่พนักงาน ป้าทำอะไร
กินอันนี้
ไม่โทรศัพท์ทำอะไร
อ๋อเราจะอันนี้อะค่ะ ส่วนลดทั้งหลายเราจะใช้ให้หมดเลยค่ะอะไรก็แล้วแต่
คือ
AIS เราก็ใช้อันนี้เราก็ใช้เราใช้หมดเลยค่ะ
เออ เนี่ย
อันนั้นที่เรามีอะ
ต้องเจอ
ลูกค้าครับเดี๋ยวเข้าไลน์ให้ผมหน่อยนะครับ
ลายลาย
ที่รอท่านป้าดู อันนี้ปลา อันนี้ ไก่ครับ นานๆทีเราจะได้กิน พิซซ่ารอพิซซ่าก่อนครับมาแล้วครับพระเอกของเรา อันนี้ของคุณป้าครับชีสบางกรอบ
นี่ของป้า ชีสบางกรอบ
คำแคนก็คือ ซีฟู้ดหนานุ่ม
นะ อุ้ย ดูความยืด กินคนเดียวไม่ให้
น่าอร่อยมากเนี่ย
อืม อืม
มา กินสูดูนะจ๊ะ ขออนุญาตไปกินบ้างครับ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ครับ อิ่มแล้วป้าอิ่มไหม
ท้องจะแตกออกมา
ท้องจะแตก <laughs> มาแล้วครับ อิ่มมากครับเป็นจุก อิ่มสุดๆแต่ว่าหน้ากันรู้สึกว่าดีขึ้นนะตั้งแต่แต้มสิวแบบติดต่อกัน3 วัน
อืม
มันหายแดงอ่ะ อิ่มแห้งครับ แล้ววันนี้เราก็หมดไปประมาณ710 บาท อิ่มแล้วก็ได้ของกลับบ้านด้วย ไว้พอกันไหมครับ